สิพามาเบิ่งหยังพี่น้อง นี่มาดูอะไร อู้ มะม่วงเบา โอ้เพิ่นตอนงาไว้อยู่หลายต้นหลายงาอยู่ มีการตอนกิ่งด้วย เพิ่นกำลังออกดอก โอ้ยกำลังออกหน่วย <laughs> ดูนี่ค่ะ มะม่วงเบาที่สวนตะเปียก เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะต้นนี้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่เป็นหน่วยมา2 ปี เพิ่นหยุดการออกหน่วยมา2 ปีนะคะนี่ แต่ปีนี้เขาออกดอกโอ้โหดกมากเพื่อนๆดกมากเลยดู ดอกเขาค่ะเดี๋ยวจะให้ดูดอกเขา ข้างบนนู่น นู่น ดูดอกเขาค่ะนู่น นู่น ดกมาก มีหน่วยใหญ่บ่ เมื่อวานนี้ พ่อใหญ่กำแล้วเก็บไป 2-3 ช่อ 2-3 ผัว ถือว่า หน่วยใหญ่อยู่นะคะหน่วยพอกินแล้วก็มี แต่ตรงนี้มันเขาเป็นดอกเล็ก เอาเหรอ อุ้ย มาทางนี้บ่ได้สะท้อนแสง <laughs> ดูดอกเขา มาก็มาตอนเที่ยงนะพี่น้องจ๋านี่เอ้ย อุ้ยนี่ไงนี่ไงลูกเขาพอกิน นี่ นี่หน่วยพอกินเพิ่น นี่ นี่ตัวนี้ก็พอกินแล้วนี่ตัวนี้ก็พอกินแล้ว แต่ว่าบ่เก็บดอกเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อย ตัวนี้ก็พอกินแล้วนะคะนี่ เอ้ามีการโลนติดมือมานำพร้อม ดกมากเพื่อนๆดูค่ะ ดู ดกมากเลย เดี๋ยวให้เพิ่นหน่วยใหญ่แล้วจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะคะ เดี๋ยวให้เพิ่นหน่วยใหญ่ๆแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ดูลูกเขา ดกมาก นี่สวย <laughs> เพิ่นหยุดออก เพิ่นบ่ออกหน่วย เพิ่นบ่ติดหน่วยมา2 ปีนะคะ เพิ่นบ่เป็นหน่วย อ้าว สวนพ่อใหญ่ล้วนเหรอเนี่ย อือฮึ เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นที่สองกันเนาะพี่น้อง
มา
ต้นนี้เป็นต้นที่สอง ปีกายนี่ดกดกต้นนี้
เป็นหลายซ้ำ
เป็นหลายซ้ำ <laughs> พ่อใหญ่เราว่าเป็นหลายซ้ำแล้วว่ะ แต่ว่าดอกเพิ่นบ่ดกซ้ำต้นนั่นเนาะ แต่ว่าหน่วยเพิ่นพอกินแล้วก็มีนะคะ นู่น ใส่ล่ะ คือบ่เห็นละหน่วย
อืม
นี่ซูมให้เบิ่งค่ะ
นี่
พอกินแล้ว เดี๋ยว ใส่ เออ นั่นน่ะนะเออ สวย
ต้องรอดตอนนี้ผมมัน
หลอดเขานี่ห่มมัน ตอนนี้หน่วยพอกินเพิ่นมีหลายอยู่พี่น้องจ้านี่ เราจะมาดูตรงนี้ โอ้ สังกะสีตัวนี้ ตัวนี้ก็คือสังกะสี โอ้ นี่ผัวหน่วยเพิ่นเนี่ย เฮ้ย เออ นี่ แล้วก็นู่น
นู่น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 เห็นไหมนู่น
นู่น เห็นอยู่นี่ นี่ ไหนอะนี่ นู่น ใช่ หน่วยเพิ่นพอกินหลายอยู่พี่น้องพูดอยู่ข้างบน แต่ว่า ตาเปียกว่าถ้าจะเก็บนะให้พ่อใหญ่กำเอาบันไดไปด้วยว่าซั่นว่า เอาไปเก็บว่าซั่นว่า นี่ อ่อนซ่อนบ่ผัวใหญ่ขนาดพูน
นี่หน่วยใหญ่มัน
ว้า
ใหญ่แห้งแล้วตัวนี้
ฮะ
นี่
ใส่
ใหญ่แห้ง
โอ้ นู่น ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่มากเลย เนี่ย พอกินแล้วพี่น้อง นี่ตรงนี้มันก็ใหญ่นี่ นู่น ตรงนี้ก็ใหญ่
รอดทั้งทีนี่ก่อนว่าตายหลอดทั้งทีว่ามันดกอยู่นี่
ค่ะ เดี๋ยวหลอดไปทางนั้น มันเป็นไหลซ้ำเนาะพี่น้อง หลอดออกมา หลอดออกมาฝั่งนี้ แล้วเรามาเบิ่งดอกเพิ่น ดอกเพิ่นบ่ดกเท่าต้นนั่นเนาะ เนี่ย ตัวนี้เป็นต้นที่สองเนาะ ดอกพุ่นน่ะหน่วยเพิ่น เยอะมากเลยนู่น นี่ แต่ว่าปีนั้นเฮาถ่ายต้นนี้อะหน่วยดก ต้นนี้หน่วยดก ปีนั้นน่ะ บัดนี้เพิ่นเนี่ยหยุดการออกหน่วยมันอยู่2 ปีเนาะพี่น้องเพิ่นบาแหม เพิ่นบ่ออกลูกมา2 ปี ปีนี้เป็นปีที่3เอ้ยเพิ่นตอนไว้หลายงาอยู่แหมเดี๋ยว นี่ <laughs> นี่ลูกเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆดู ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ <laughs> ลูกเบ้อเริ่มเลยนี่เห็นไหม พอกินแล้วพี่น้องนี่พอกินแล้วนะคะ นี่ ดกมาก ปีนั้นที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งต้นนี้แหละ หน่วยเพิ่นดกคือหยังนี่ ต้นนี้เป็นรุ่นที่สอง ต้นนี้เป็นรุ่นที่สาม โอ้ ต้นน้อยเพิ่นน่ะดอกดกกว่า นี่อยู่สองต้นนะคะ อยู่นู่นต้นหนึ่ง นู่น นู่น ต้น ตอนนี้จะพามาดูตัวนี้ด้วย เสียงหมู่เพิ่นพากันโซกันดังดัง นี่เพื่อนๆ จะให้ดูอะไร ว้าว <laughs> นี่คือจำปาดะ จำปาดะตัวนี้เป็นใหญ่แล้ว อีกจักหน่อยก็ได้กินแล้วนะคะ เพิ่นตั้งดินเลย เพิ่นน่ะ หน่วยบักดกหนึ่ง หน่วยบักดกหนึ่งพี่น้อง สวย ดูค่ะ ต้นน้อยๆ หนึ่งก็เป็นหน่วยบักหลายหนึ่งเพิ่น จำปาดะ โอ้ย หน่วยเพิ่น สวยมาก ตัวนั้นตั้ง ไปย่างไปเบิ่งต้นที่สอง ไปย่างไปเบิ่งต้นที่สองนะคะ ดูตรงนี้ บ่ตัดนะคะ จะบ่ตัด บ่ตัดวิดีโอ ถ่ายให้ดูเต็มๆ เลย นี่ อันนี้เป็นต้นที่สอง เพิ่นล้มพี่น้อง โอ้ย เป็นเครือเลย นี่ ดู ดูค่ะ หน่วยเพิ่นเป็นก้อนอยู่พุ่นน่ะ ตั้งดินเลยอ่ะ เนี่ย นี่ก็คือลูกจำปาดะนะคะ นู่นลูกอยู่ข้างใน ดู นี่ สวย เพิ่นล้ม เพิ่นโค่น <laughs> เพิ่นโค่น เพิ่นล้มลง เพิ่นเป็นเครือเพิ่นว่า ไป เราไปดูต้นใหญ่กัน ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ต้นนี้เขาแต่งกิ่ง ต้นนี้เขาแต่งกิ่ง เห็นหรือยัง เห็นลูกเขาหรือยัง อ้อม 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 ย่างอ้อม อ้อม อ้อม อ้อมอ้อมอ้อม <laughs> นี่สวยมาก ดู มันเป็นตะยูบ่เลยนี่ สองหน่วย เนี่ยสองหน่วย นู่นเห็นไหม ให้ซูมไหม ให้ซูมให้ดูไหม สวยมากเลย นี่เป็นต้นใหญ่ต้นแรกเลยนะคะ ที่จริงเพิ่นก็ปลูกพร้อมกันนะ ที่จริงเพิ่นก็ปลูกพร้อมกันนะคะ แต่ว่า สองต้นเนี่ยเพิ่นก็ ใหญ่ซ่า แต่ว่าต้นนี้เขาใหญ่มาก นี่ เขาใหญ่มากต้นนี้ ดูลูกเขา ดกมากเลย ตัวนี้เป็นตาเอาถิ่ม <laughs> ข้างบนเขาก็มี ข้างบนก็มีลูกนะคะ นี่ อยู่นี่ข้างบน ดูนู่นข้างบนนู่นก็มี ลูกเขาดกมากเลย นี่ก็คือจำปาดะ แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ถามเจ้าของเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่รู้คือกันบ่รู้ว่าเป็นพันธุ์หยังว่าซั่นว่า แต่ว่าเพิ่น เอาต้นมาแต่ภาคใต้นะคะ ดูต้นตั้งอยู่กับดินเลย เห็นไหม เห็นหรือยัง ก็ตั้งอยู่ข้างล่าง ไหนอะ ตั้งอยู่ในดินเลยนะคะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ